ไปจะเป็นวิธีการสมัคร LBank Exchange นะครับ ซึ่ง เราก็สามารถสมัครได้ที่ Google Chrome นะครับ เข้าไปที่ Google Chrome แล้วเราก็ไปไล่หา LBank ครับ ผมไล่หาไว้แล้วมันจะเจอเราก็ Enter เข้าไปนะครับ เมื่อ Enter เข้าไปแล้วเราก็จะเจอคำว่า LBank Bitcoin Exchange นะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไป ครับพอคลิกเข้ามาหน้านี้แล้ว มันจะมีอยู่มี Sign up หรือตรงนี้ก็ได้ครับ Login กับ Sign up Login นี้หมายความว่าเราได้สมัครไว้แล้ว แล้วก็มี Username Password ไว้แล้ว เราก็สามารถ Login แต่ว่าตอนนี้เราสมัครเราต้องไปที่ Sign up ครับ คลิกไปที่ Sign up พอ Sign up เสร็จแล้วตรงนี้ มันจำที่ผมเคยสมัครเอาไว้ ตัวนี้เพราะถ้าท่านสมัครท่านก็ต้องลบออก แล้วก็ใส่ อีเมลของท่านไปนะครับ แล้วก็ password นะครับ password ที่จะเข้ามาใน LBank นะครับ ท่านตั้งให้ แข็งหน่อย แข็งแรงหน่อย นะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ถ้าจะใส่โค้ดนะ ใส่โค้ดผู้แนะนำสำหรับโค้ดของผม นะครับ โค้ดของผมที่ผู้แนะนำก็คือ 1 4 V ตัวใหญ่ X ตัวใหญ่ แล้วก็ P ตัวใหญ่นะครับ นี่คือ invitation code แล้วก็มาเลือกในนี้ติ๊กเลือกครับ ว่าได้อ่านตกลงแล้ว พอเลือกเสร็จแล้วเราก็ register ได้เลยครับ register เมื่อ register เสร็จแล้วเพื่อความแน่ใจว่าไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ เราก็ต้องเลือก I am not robot ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วเขาก็ทดสอบเรา โดยการให้เราเลือกรูปภาพนะ bicycle ในนี้มี bicycle ไหมเราก็คลิกที่เป็น bicycle นะครับ bicycle มีไหมนี้ใช่ไหม คลิก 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 นะครับ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ next Traffic Light ไฟจราจรนะครับเลือก แล้วก็ verify โอเคครับ verify code send คำว่า verify code send นี้ก็คือ โค้ด ที่เราจะเอามาลงตรงนี้ส่งไปที่อีเมลของเราแล้วเพราะเราต้องไปเอามาจากอีเมลเอามาใส่ตรงนี้ครับไปเอาตัวเลขที่เขาส่งไปที่อีเมลของเรานะครับอีเมลที่เราสมัคร เราก็ไปเปิดอีเมลเรามานะครับเมื่อกี้ผมใช้อีเมลตัวนี้สมัคร เข้าไปเอา ตัวหนังสือ Verify นี่ครับ LBank ส่งมาแล้วครับ Registration Verify เราก็เปิดเข้ามานี่คือ ตัวเลข 6 ตัวที่เขาส่งมาเพื่อ Verify เรา Copy นะครับ Copy เพื่อเอาไปวางในตัวนี้นะครับ แพสลงไปแล้วก็ Register เลย โอเคครับตอนนี้ เรา Register เรียบร้อยแล้วดูสิตัวอย่างนี่แล้วก็ นี่คือสัญลักษณ์รูปคนแสดงว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยสมัครเรียบร้อยแล้ว เราได้มาสมัครเหลือขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของ การตั้งค่าความปลอดภัย การตั้งค่าความปลอดภัยนี่ก็คือ security ครับตัวนี้ security เมื่อเราคลิกที่เมนู security มันก็จะให้เราเลือก1 password เราแก้ไขไหม อีเมล verify แล้วนะครับอีเมลที่เราจะสมัคร verify แล้วต่อไป phone number ก็คือเบอร์โทรศัพท์เราจะใส่ไหม นะครับเราจะใส่ไหม แต่ผมไม่อยากใส่นะครับเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์นี้หมายความว่า ต่อไปเวลาเราจะเข้ามาใน ระบบเขาจะส่งตัวเลขไปที่โทรศัพท์ ซึ่งบางครั้งมีปัญหา กว่าจะส่งมาช้า ช้าแล้วหมดเวลาที่จะใส่เพราะฉะนั้น เราใช้นี่ครับ two factor นะครับใช้ two factor ก็คือ GA นะครับ เราก็ ใช้เลือก GA GA นี่ก็คือเนี่ยครับ Google Authenticator เราก็เลือกตรงนี้นะครับเลือกปั๊บ แล้วมันก็จะขึ้น มาว่าถ้ากับโทรศัพท์เราใช้ App Store หรือใช้ Google Play นะครับ ซึ่งเราดาวน์โหลดแล้วในโทรศัพท์มือถือเรานะครับในโทรศัพท์มือถือเราต้องดาวน์โหลด GA ไว้แล้วแล้วเราก็ next นะครับพอ next แล้วมันจะโชว์ไอ้ QR code ขึ้นมาเราก็ไปเพิ่ม GA ขึ้นในโทรศัพท์แล้วก็ ให้มันใช้ QR code แล้วมา ส่อง QR code กับ QR code บนนี้แล้วมันก็จะรับเป็น F2A บนโทรศัพท์ของเราในชื่อว่า GA ก็คือ Google นะครับโอเคครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือ KYC ครับ KYC ตรงนี้ เราก็มาเลือก KYC ก็คือ verification เมื่อเลือก verification ตรงนี้เราต้องใส่ชื่อ ใส่นามสกุล ใส่เครดิต ชื่อนามสกุลของเรา ส่วนเครดิตนี้ก็คือเราจะใช้อะไร 1 ID card ก็คือบัตรประชาชน 2 Passport 3 ใบขับขี่ เราจะเลือกอะไร สมมติเราเลือก ID card ครับ พอเลือก ID card เราก็ต้องใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราเข้าไป 13 หลักใส่ลงไป แล้วก็เมื่อใส่เสร็จก็ next ต่อไป แต่นี้เราไม่ใส่ มันไม่ให้ผ่าน เพราะเราต้องใส่เข้าไปครับ ครับใส่เข้าไปแล้ว next พอ next ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือ รูปถ่ายด้านหน้าของบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งเราต้องถ่ายไว้แล้ว รูปถ่ายด้านหลังของบัตรประชาชน แล้วก็รูปตัวเราเองที่ถ่ายคู่กับบัตรประชาชน หรือหลักฐานที่เราจะใช้สมัครนะครับ ตรงนี้ต้องอัปโหลดเข้าไป อัปโหลดเข้าไป อัปโหลดไป และข้อสำคัญตรงนี้ครับ รูปนั้นจะต้องไม่เกิน1เมกะไบต์นะครับ ไม่เกิน1เมกะไบต์เพราะถ้าเกินกว่านี้มันก็อัปโหลดไม่ได้นะครับ มันก็อัปโหลดไม่ได้ เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วก็ submit ก็เป็นว่าเสร็จจบสิ้นวิธีการสมัครของ LBank นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ถ้าจะใช้ invitation ของผมก็คือรหัสแนะนำของผมก็คือ 14VXT นะครับ ผมกับสวัสดีครับ